สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสตังค์คนรักเกษตรนะคะคลิปนี้สตังค์กสิพาทุกคนนะคะมาเกี่ยวข้าวเทสระบบรถเกี่ยวกันค่ะมือนี้กะงานที่สิมีเกี่ยวกับมีทั้งเบิดสิบสองไร่นะคะนี่ค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะรถเกี่ยวกะกำลังเริ่มออกมาค่ะนี่ค่ะเขาเขาก็เหลืองแล้วนะคะมือนี้ก็สิมาเกี่ยวกันนะคะเดี๋ยวมาถาเบิ่งกันนะคะว่ารถเกี่ยวที่สิเอามาเทสในงานแรกนี่สิแล่นดีปานใดเด้อค่ะ
ตอนนี้รถเกี่ยวก็เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วนะคะ หลังจากที่เช็กเครื่องเช็กหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็สิเป็นการลงเกี่ยวค่ะ ตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จไปแล้วนะคะ งานหนึ่ง ต่อไปก็สิมาทดลองปล่อยข้าวกันนะคะ ว่าระบบปล่อยข้าวนี้สิใช้ดีบ่เด้อค่ะ สำหรับการลงเกี่ยวมื้อแรกนะคะก็ถือว่าเกี่ยวไปได้ดีเลยนะคะ แต่ก็สิมีปัญหาแค่นิดหน่อยนะคะนั่นก็คือบริเวณมือกวักข้าวนะคะ ในช่วงแรกนะคะสิเห็นได้ว่ามือกวักเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่สิกวักเร็วแหน่นะคะก็เลยได้ทำการเปลี่ยนวินใหม่นะคะให้รอบกวักเขาช้าลงค่ะ นอกจากนี้ปัญหาอื่นก็บ่มีแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเกี่ยวไปได้ราบรื่นเลยนะคะจะได้ก็ต้องขอฝากน้องรถเกี่ยวคันนี้ไว้นำนะคะผู้ใดอยากให้ไปเกี่ยวงานใดนี่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย